มีอันนี้ของฝากของแท้
ของแท้
อันนี้คือว่าเขาไปเก็บแล้วเสียเงินบ่นี่
แอน
เสียจักร้อยนี่
สี่ร้อย
มี
นี่อันนี้จังเสียงานอันนี้บ่ได้เสีย
โอ้
เขาถิ่มอันนี้
<laughs>
บาทเอาอันนี้มาให้พ่อกานต์ชัย
เสียเงินอยู่แต่ผู้
เออกระสร้างมั้ง
อันนี้
ใดซื้อ
อันนี้เขาเอาถิ่ม
กระสร้างมั้ง
เสียเงินอยู่แต่เงินผู้ใด
อันนี้เงินน้องใหม่อันนี้เงินคนอื่น จบ
<laughs>
พ่อให้กินก็กินอย่าเรื่องเยอะ
เอา เอาเอาบอกบอกให้ฟังหน่อยว่าที่สิบเก้าอีหยังไปใส่บัตร
สิบเก้าใส่
กลับบ้านเหรอกลับเออสิบแปดสิบแปดกลับบ้านเหรอ
ใช่ค่ะกลับบ้านตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเลย
สิบเจ็ดแม่งบอกรับอยู่ปากทองชัย
เอา ตอนเช้า
ตอนเช้ามันก็เป็นสิบแปด
ไม่ใช่
เอา ลุงลุงนิกกี้ลุงนิกกี้เคลียร์หน่อย เรารับสิบเจ็ด
จะกลับจะกลับสิบเจ็ดได้ไง
เออเรารับถึงสิบเจ็ดเราทำถึงสิบแปดเช้า
เราเราลำถึงสิบแปดตอนเช้าค่ะ
เออมึงจะมากลับหาแมงหมดสิบเจ็ด
ก็อยากตามสิบเลยสิบเจ็ดมันเป็นอย่าง
ลุงลุงนิกกี้เคลียร์ลุงนิกกี้เอาเลยลุงนิก
อะไร
ได้
กี้เอาเลย
ถ้าจะพูดไม่ถองไม่ต้องพูด
แล้วสิบแปดกลับไหนนี่
กลับบุรีรัมย์ค่ะ
มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมนี่ จริงเหรอ
มี อะไร
เออ
ไม่มี
ดีใจด้วยนะ
จะเอาไปทำสีก่อน เอาเพชรสีไหมสีโบราณไหลหนูรับว่าไดอีหลีพ่อ
เอาเอาหลุมมาเบิ่งหน่อย
สีมันนอกมันนอกขึ้นหนาพ่อนี่
เอากระกระโอ้กระดีเป็นอะไรสินะกูน่ะ
ถ้าไม่ติดก็ติดเครดิตนะ คือสิได้รุ่นนั้นอยู่ดอก
เอาเขาขี่ไปก่อนจักปีสองปีเฮ้ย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 
ก็เลยยังรู้คือดีดถูกปะ
เอามาเบิ่งแน่รถหัน
กินกาแฟเบิดมือ
พ่อบ้าวเดนอันนุสั่งอเมริกาโน่ส้มแ
เออ
อืม
บบดีดเลยค่ะ
เอามาเบิ่งแน่รถหัน
ไม่ได้
อเมริกาโน่รสส้มนะบ่
จ้าพ่อ
กูทัก กูทักหายายก่อน
อเมริกาโน่นี่ กาแฟนี่เขาไม่ให้กินพร้อมส้มค่ะ
ว้ายยายไม่ได้ถ่ายรูปนะเขานั้นคุณยายไม่ได้ไป
ทักหาพ่อมึงเกิดไหนล่ะ
พ่ออย่าง
กูไม่ฮอตเฟส
เป็นอะไร พอสิบอกฮัลโหลแม่ผู้จัดการเป็นกิ๊กกับพ่อเฮา
เออ ฟันเอา
บอกบอกว่าไดว่าพ่อว่าพ่อ
คัน คันมาแม่นสายเหลืองกูบ่คุยน้ำดอก
ขี่บ่
ขี่แม่งบอก เออได้อยู่ได้เหรอ นิกกี้ได้อยู่ได้ โอ้ยอย่าเอาไรถอดอีกกระได
เอาเนี้ย
อุ๊ยบักพร้าวหนาพ่อคนกินเด้
เดี๋ยวเด้อเอา
พ่อพ่อหนาเหมือนลิง
บอกกูบอกกินกูเอาไปล้างหนามึงเออเอาดีดีกว่า
ฟ้าบอกเขาเอาสามสองหนึ่ง
เอา
ป๊าดพ่อบักพร้าวเป็นตาแซ่บแถว่าป๊าดพ่อคนกินเด้หนูว่า
กูบอกกิน
เป็นหยัง
กูจะเอาไปล้างหนามึง
บอกบ่มวน
หากมึงเอ้ย
แน่
เออได้เลย
เออโทรศัพท์ห่อนข้างเลยบัดนี้
อุ้ยเหม็นขิงว่าอะไร เข้าขิงว่า
เบ็ดไปห้ามน้ำได้เบ็ดเอ้ย
คิดแป๊บ
ขอดูหน่อยขออนุญาตนะ
โอ้ยอย่าเปิด
อุ้ยรักแค่เต็มเลย
มันเข่ารถกูแหม
ช่วยด้วย
กูนึกว่าอยู่ญี่ปุ่น
พ่อ
กูนึกว่า
ขี่พูดว่าแต่นึกว่าแต่พี่เอ็มสองจุดห้า
กูนึกว่าหิมะตก กูนึกว่ารับอยู่นอร์เวย์
ตอนที่เอ็มสองจุดห้าเนี่ย
มองหันมาเป็นแต่พี่เอ็มสองจุดแปดพูดอะ
เดี๋ยวมาเปิดเดี๋ยวมาเปิดเดี๋ยวมาล่านที่ออก ผมงอกสิผมงอกสีนี่
พี่เบน โกนและบอลหนวดหนวดนะนะ
เป็น
<laughs>
ไปหาอาบน้ำไปเบ็ดไป
โห
เนาะ
เอาอาจารย์อยู่นี่แหม
บ่ต้องว่าอาจารย์เขาอาบแล้ว
ว่ามันอาบน้ำแล้วมัน
ที่
ค่ะ
อาบแล้วมันนี่
อ๋อลืมไปคนนี้อางกุชชี
แน่นอนแล้วเนาะปกติมันอาบแต่โบ
อากุชิยังคอยบ่ได้ลงค่ะ
ที่
ปกติ
โคตรเย็น
อาบแต่โบกขี่คุ้ย โบกคุ้ยนอนแหม
พ่อคือกันค่ะ
เสียใจจ้ะฉันโตนสะเลย
ตลก
นายมันคือคือปะ
คืออย่างพ่อ
คืออย่าง
คือโบกคุ้ยนอนเนี่ยเหรอ
คนเฮานี่
อืม
คนเฮานี่
ยังกระสางหลอกเพลงมันถือ
กะยังวะ
หลอกเพลงมันถือขี้มาแรง
กะยังวะกะยังวะ จะแล้วบ่
เดี๋ยวช่วงนี้หันแวดแวดแวดอยู่ดอก
อืม
หลังสี่ทุ่มป่ะนี่
จักหน่อย
นอน
อ่ามันมีเสียงโอ้ย
อยากนอนนะ เออน่ะบ่ถนอมเสียง
แผนเดียวแผนมันสูงเด็กหน่อยซุ่มนี่
เออ มันก็เคาะ
เออเออ
มันมันเสียงบ่มีโอ้ยไม่บ่ดังดังดัง
เออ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 
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เสียงมันมีมา
เออทำทาไม่วันนี้ไม่ไม่บ่ดัง
เออ
อุ้ยไม่ว่า
อยู่ใน
สแต็กว่าสารน้ำลำไยน่ะ
เออ
ว่าบ่ม่วน
สแต็กว่าสัน
มือยังไม่ได้กินค่ะ มือกล้วย
ขา ขาไก่ฉันคือขาเมนูอีกแล้วล่ะ
เป็นป่องเป็นป่อง
พ่อ คนเฮานี่
เออขาอีกิกเอาขาอีกิกเอา
ปะทูน
อีกิกกับซูซีกับเมนูพุ่นละ
ขอขอเป็นขาพิทึกซ่าขอนมา
พูดอะไรพี่ถึกแม่ขาอีถึกแข่งผัก ตึกเลย
บ่แมน
แต่ว่าขาอีน่ะใหญ่กว่าหมู่เด้ออีกอบ
เออ
อีกอบยักษ์น่ะ
ใหญ่เบิดโตหรือมันมาตั้งขาน่ะใหญ่
ป๊าด เคยเห็นต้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 นกล้วย
บอกบอกบอก
ต้นอะไร
ใหญ่ๆบ่ ต้นกล้วยใหญ่ๆบ่สุดที่ซื้อเลือดเลย
เป็นท่อนเดียวเล่นวะพ่อ
เยกบยัก
อืม
ขอบเนี่ยตักตะตัวแล้วกับใหญ่เหรอเนาะ
อืม แต่ว่าขวัญใจพี่เบนกับซาลาให้เก่าเหรอวะ
จะรู้ พี่เบนมาคนดักยังไง
แม่แล้วเอาเอง ชอบดักใหญ่ๆ
อุ้ย
เอาต้องมาพี่นาโนบอก
ชอบขาวขาวอวบอวบ
มาแล้วนาโนจะมาแล้วนี่
นั่นล่ะ
ขาวขาวอวบอวบ
ข้าวบวบ
อวบยัง
บวบยังอ่ะ
อวบอวบขาวขาว
มึงก็ไปเอา เอางัวตอนนั้นตัว บวบปะไหนงัว
ควายเผือกกันไหมคะ
ข้วยเผือกไหม สีงัวสีข้วยไปเสร็จแล้ว
อุ้ย
อุ้ยออกไปเรื่อยๆ
วันนี้เขาขายบัตรได้ตั้งห้าสิบใบน่ะ
ป้า
นั่งขายคนเดียวน่ะ
แน่นอนเลยวะ บัตรจักบาทเนี่ย
ตอนนั้นหนูก็ไม่ตั้งใจขายให้พ่อแต่ไม่ได้ตั้งสิบสามใบเท่านั้นเอง
เออ
วันไหนที่เราตั้งใจทำไมไม่ได้วะพ่อ
อืม
วันไหนที่เราไม่ตั้งใจทำไมได้
เฮ้ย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 
ดีดได้มั้ยนี่
เดทแล้วกาแฟเดท
ไปร้านใดก็ไปแต่กาแฟกาแฟกาแฟอย่างเดียว
เจ้า เจ้าน้อย
กินอยู่ติกินกาแฟอยู่ติเนี่ย
เจ้าน้อยก็ถือตีนกูเดทออกไปบัดนี้ พูดน่ะพูดน่ะ
แก้วน้ำมา หยบสิพ่อ
คือดีดแถวมือนี่
พัก
ดีดแต่เศร้าแล้วดิ
เออผิดปกติเด้อุ้ย
อุ้ย พุงขาด
อีหยังก็คือเอิ้นว่าอีหยังวะ
มาดีกะโหลกป่ะ
บ่บ่บ่
คนเฮานี่
คำโบราณเพิ่นว่าไหม
อืม
วันนี้อารมณ์ด
ไห้ไห้หัวส้มีไห้ไหม
ฮะ
หัวส้มไห้ไหม
โอ้หัวกบเกลือน
หัวเบิดมือบัดยามก็เรียกมาเศร้าบัดนี้เซเวอยู่มีแนวเศร้าแนวไห้โลดเด้
อืมหายหาย เซเว อืม
เศร้าบัด
งานเขาชี้ที่รู้
เสียงบ่มีก็ทำท่าว่ามีบ่ดังเลย
เขาเขาบ่มักเด้เขาก็เลยเศร้า
อืม
ไม่ใช่มักเนาะ
ไม่มีเขาเราก็อยู่ได้
น้ำบ่อาบเนาะ
โอ
อีให้ม่ไหมโอ้ยไปอีหลีบ้านี่
ย บ่ได้ บ่ได้ทัดเทียบ
โอ
ไอ้ตัวจีบเธอเนี่ย
้
นายไร นาย
โอ้ยมันเปื้อน
พี่เบนช่วยด้วย
นี่ จะว่าจังได
โอ้
จะไม่ความรู้สึกว่าจังได เอาไปล้างเด้อเบนเด้อ
เอาไปล่างเอา โอ้ซื้อมาฝาก
เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวแล้วโอ้ย
แนวกินไหม
พี่เบน
เก็บเก็บเอาไปล้างเอาเสียดาย
เก็บกันแล้วเฮ็ดอยู่
ตะกี้มันแสบบ่
อืมเสียบไปหรอกมันสิมีแบบ
แกะแกะมึงดูเอา
แบบแบบสมกับหวานจัดไหม
เอาเอาแกะมึงดูสิลองกินมึงสองร้อยห้าสิบเมตรนี่
แบบสม แม่นมันแพงเหรอโอ้เขาเสียค่าเข้าสวนเหรอจังได เข้าสวนนี่หยังคือสิเสียเงิน
บ่รู้เขาขายเป็นโลอันนี้โล
เนี่ยป๊อกคือแดงเป็นแต่
อะไร
แดงปัน
ของจริงมั้ง แดงมันยังก่อน
ต่างอีคู่นี่
บ่มันคือแดงคักเดี๋ยว ป๊าดพุ่นน่ะ
โลละหกร้อย
โลละหกร้อยบ่ไม่จิตสำนึก
โอ้ยเอาไปล้างแม่
เอาไปล้างเอาไปล้าง
เชื้อโรคมันสิเขา ปีสีม่วงแล้วมันหยุดงานแล้วนี่
นี่น้ำน้ำน้ำ
เอาไปล่างเอาไปล่าง
โอ้ยอีผางมาโอ้ยน้ำอยู่พุ่นละไปเอา
ได้ บ่
เครื่องหนัก
น้ำให้ลูกขวดนึงมันสิเป็นหยังพ่อ
อุ้ย
สตรอเบอรี่เลยออกงาน
ปาดโอ้
น้ำทั้งหนาเบ็ดน้ำทั้งหนา
ข้างหลังสิ
หนาคนไหม
โอ้ย ขัดจะเอาอันคอนเทนต์มืดเลย
นั่นแหล้วเอาเป็นคำเบาซื่อนี่ไหม
อืม
ว่าสิบอกว่าโจดอก
แซ่บอยู่นะ นี่เอาเอาไปหาเรากินเลยนี่
บ่ให้ให้คนอื่นไปขับรถเจ้าคนสิมาถ่ายคลิป เอ้าหวานไหมฉ่ำมันฉ่ำเนาะ มันสดจากสวน งาม แต่มันแถวบ้านเฮาอยู่
เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัว อีผากเงย
บ้า
อ่ะพอกันไหมครับสวัสดีครับ